สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเที่ยวชมธรรมชาติอันสวยงามนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ ผลไม้ก็เริ่ม จะออกใบออกดอกนะคะ ส่วนมากพื้นที่นี้จะ มีเชอร์รี่ค่ะ ต้นเชอร์รี่เยอะ แล้วก็ แถวนี้เป็น เนินเขานะคะ เป็นเนินเขา เป็นที่ราบ แล้วก็เนินเขา แล้วก็เขาจะปลูกข้าวหมอ บางปีก็จะปลูก คาโนล่านะคะ ต้นคาโนล่า แต่ปีนี้จะทำข้าวหม้อมากกว่านะคะ ดอกเชอรี่ อันนี้ตาม ทางเดินนะคะ ตามข้างทาง ลูกจะเยอะมาก เชอรี่ มีเชอรี่ มีแอปเปิลนะคะ แอปเปิลเขียว แอปเปิลแดง ต้นไหน ที่อร่อย เราก็จะจองไว้ พอแบบ ถึงช่วง ที่มันออกลูกแล้วก็ ไปเลย ไป หาต้นที่อร่อยอร่อย ที่เราหมายตาไว้ เชอรี่เหมือนกันค่ะ ต้องจองไว้ต้นไหนที่หวานๆ แล้วก็ลูกใหญ่ๆ นะคะ เดี๋ยวชมธรรมชาติไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็ เปิดเพลงเพราะๆให้ฟังนะคะ ไปตามน้องกลับสารคามกันก่อน ฟังเพลงกันเลยค่ะ
พี่ตามหา คนงามจากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่นสืบหาเนื้อเย็นแต่ไม่เห็นหน้าแฟนจากขอนแก่นไปอุดรธานีหาแก้วตาทั่วบาทั่วคลับไม่ได้นอนไม่ได้หลับเพราะอยากจะพบคนดีหาจนทั่วอุดรน้องก็ไม่เห็นมีจากอุดรธานีพี่ไปตามที่น้องคาย ถึงลำโค้งพี่นั่งลงร้องไห้หาจนทั่วแดนไทยน้องจากไปหนีหายจำจะข้ามลำโค้งหาอนงแก้วใจจะข้ามลำโค้งไปหาสามไว้ที่เวียงจันทร์กราบวิงวอนพระธาตุหลวงให้ดลช่วยให้ได้พบคนสวยเหมือนดังที่ไฟฝันตามหานวลน้องจนถึงนครเวียงจันทร์ไม่เห็นแม่เงาจอมขวัญพี่แทบจะกลั้นใจตายพี่ตามหา คนงามจากสารคามไม่รู้ว่าเจ้า ไปไหนจึงฝากเพลงร้องลอยก้องกับสายลมไปได้ข่าวแล้วแม่สามไว้ให้รีบกลับไปที่สารคาม ถึงลำโค้งพี่นั่งลงร้องไห้หาจนทั่วแดนไทยน้องจากไปหนีหายจำจะข้ามลำโค้งหาอนงแก้วใจจะข้ามลำโค้งไปหาสามไว้ที่เวียงจันทร์กราบวิงวอนพระธาตุหลวงให้ดลช่วยให้ได้พบคนสวยเหมือนดังที่ใฝ่ฝัน
ดอกแอปเปิลนะคะ นี่ดอกแอปเปิลก็ ปีนี้ดกเหมือนกัน
ตามหานวลน้องจนถึงนครเวียงจันทร์ไม่เห็นแม่เงาจอมขวัญพี่แทบจะกลั้นใจตายพี่ตามหา
อันนี้ชาวสวนนะคะ รถของชาวสวน
คน
แต่ละสวน
งามจากสารคามไม่รู้ว่าเจ้าไปไหน
พอวันหยุดเขาก็จะมา
จึงฝากเพลงร้องลอยก้องกับสายลมไปได้ข่าวแล้วแม่สามไว้ให้รีบกลับไปที่สา
ทำสวนนะคะ ปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รคาม
อันนี้เป็นต้นเชอรี่นะคะ ต้นนี้ใหญ่มาก สูง ต้องขึ้นไปเก็บข้างบน ต้องขึ้นต้นไปเก็บ แต่ขึ้นไม่ไหวแล้ว ต้นเชอรี่ทั้งนั้นเลย ตรงที่สวนด้านล่างก็จะเป็นปลูกข้าวหม้อ นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีผักบุ้ง มีป่าผักบุ้ง อยู่ตรงนี้เต็มเลย อันนั้นคือต้นเก่าของปีที่แล้วนะคะ ที่มันแห้ง แล้ว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเพิ่งเกิดใหม่ขึ้นใหม่ ยอดเต็มเลย ยอดใหญ่ๆ ก็เห็นเขาไปทำกันได้หลายเมนูนะคะ ทำเมนูแกงเทโพบ้าง เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เขาบอกว่าอร่อยดี แต่รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง แต่ยังไม่เคยชิมค่ะ หลักกิโล <laughs> เสากิโล แล้วก็จะมีดอก อันนี้ก็เชอรี่นะคะ ส่วนมากจะเป็นเชอรี่ขึ้นเต็มเลย ดอกเหลืองๆเล็กๆก็ทานได้นะคะ เขาเรียกว่าเป็น ดอกกระดิ่ง ดอกกุญแจอะไรนี่แหละ เขาบอกว่าเอามาลวก เอามาทานกับน้ำพริก ก็อร่อยใช้ได้เหมือนกัน เดินชมสวนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ต้นแอปเปิลนะคะ สวนของบ้านนี้ ต้นแอปเปิลต้นนี้ลูกใหญ่มาก หวานอร่อยด้วย ปีนี้ดอกเยอะมาก ดอกสวยด้วยนะคะ ดอกแอปเปิล สีขาว ขาวกับชมพู เยอะค่ะ คนก็ เก็บทานได้ค่ะ มันเยอะไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาไปให้ พวก ให้วัว ให้แพะ ให้แกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกแพะพวกแกะ ชอบกิน แอปเปิลนะคะ แอปเปิลเขียว แอปเปิลแดง อันนี้จะเป็นเชอร์รี่ เชอร์รี่ลูกเล็กๆ ก็ หวานดีเหมือนกันค่ะ ชมสวนของแต่ละบ้านนะคะ แต่บ้านเนี้ยสวนรกมาก ไม่ค่อยมาดูแล ปีนี้ยังไม่เห็นกวางเลยค่ะ มักจะมีกวางลูกกวางอะไรอย่างเงี้ยชอบมาวิ่งเล่นแถวนี้ ลูกกวางแล้วก็กระต่าย ทางฝั่งโน้นไกลๆนะคะที่สีดอกสีเหลืองๆอ่ะเป็นทุ่งคาโนล่านะคะ ก็จะสลับกันปลูก แถวนี้ก็จะเป็นข้าวหมอ มีข้าวหมออย่างเดียว กว้างใหญ่มากค่ะ มองสุดลูกหูลูกตา ต้นแอปเปิลต้นนี้ก็ต้นใหญ่มากค่ะ แล้วก็ลูกใหญ่ ที่เนินเขาตรงนี้ แล้วเขาก็จะย้ายวัวนะคะ ให้วัวมากินหญ้าแถวนี้ เขาก็จะย้ายมาปล่อยไว้แถวนี้ แต่ตอนนี้